ดูครับอาจารย์นานะครับมายำนายเองนะครับ ครับวันนี้จะไปฉีดยาคุมเลนนะครับ ที่ของไม้แดงนะฮะ
มันมันพอไหม ตา
วันแล้วนะเนี่ย ปัญญาเขาไปที่พักกับ เดินห่อเดี๋ยวเฮ้ยอีกหน่อยเต็มเด่น เสาโยกก็ยึดให้ดีฮะ
ยาชื่อเดียวกันนะ แต่คนละยี่ห้อ
ฮะ อะไรนะ
ยา
เดี๋ยวเหรอ
จองไงจองปุ๋ย
สิงหา
ไวๆที่ไม่ได้กินเนี่ย มาไวๆแซ่คุยอะ
เดี๋ยวฉีดน้ำมันเนี้ย
เดี๋ยววันนี้มาฉีดยา คุมเลนนะครับ
ถือมาที่ไปบ้านเลย
โดยโดรนของอาจารย์โอนะครับ
จะได้จองไว้เลย รู้เหรอ นอนเลย
เอาละครับเริ่มฉีดนะครับยาคุมเลนนะครับ โดยโดรนของ อาจารย์โอนะครับ ไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะฮะ ก็ อันนี้มาฉีดยาคุมเลนนะฮะ ฤดูนาปีนะครับ ปีหกหกนะฮะ ก็ หลังจากหว่านไปก็มาฉีดยาคุมเลนนะครับ ใช้บริการโดรนของอาจารย์โอนะครับ แล้วก็คุณบังคับชื่อ น้องฟิล์มนะฮะ เป็นลูกของอาจารย์โอนี่นะครับ เราจะอัปเดตการทำเกษตรให้ดูกันเรื่อยๆครับช่วงนี้ก็เป็นฤดูการทำนานะครับ ก็ฝากกดติดตาม ให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามชมคลิปด้วยนะครับ นี่ก็ใช้บริการโดรนของ สุทธิรักษ์โดรนเกษตรนะครับ
ใช่เจี๊ยบ
หวานจ๋อย สิบแถมหนึ่งนะครับ อย่าลืมใช้กันโปรโมชั่นให้ได้นะครับหนึ่งฤดูกาลนะฮะ
ดีครับ สะสมได้ครับมีบัตรคูปองครับ
ครับผม จะรับเป็นอย่างอื่นแทนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรอาบน้ำในฟาร์มจระเข้
เล่นไปสี่แล้วครับ ทะลุแน่ประเทศไปยี่สิบห้านี่นะทะลุแน่
<laughs> สองแปลงนี่ไปใหญ่เลย
บอกแปลงนั้นไม่ใช่
ไขว้กันเลย หวานไม่พอกันได้ไขว้กันนะ งานจะเทพทุกวันเลย มีมีกระดานขึ้นไหม
กระดานเคยไปจะสอนนะ
กระดานคิวอะกระดานคิวอะ
ขอไปเนี่ย ขอไหม ไม่ได้กิน
ยังไงก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาชมนะฮะ สำหรับ การทำนานะครับ เดี๋ยวจะพร้อมบินขึ้นไปแล้วนะครับ ก็มาฉีดยาคุมเลนนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับผม ยังไงก็ ขอโทษขออภัยนะครับถ้ามีสิ่งผิดพลาดประการใดนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆ เกี่ยวกับ การทำการเกษตรนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูทำนานะฮะ ทำข้าวโพดนะครับแล้วก็ ดูแลเพาะปลูกกันไปนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถึง ฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะมีคลิปรถเกี่ยวให้ดูกันนะฮะ ยังไงแล้วก็ฝากกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
สี่สิบห้าไม่พอแล้ว ประมาณสี่สิบห้าที่ ยังไม่ยอม <laughs>